ตายตายตาย
แต่ตอนเรามาใหม่ไม่เป็นไรมาหลายแฟนเดี๋ยวเสียของฟรี
ห้าหกตัวเลยพี่เบียร์มาผมเล่นใต้หินเหรอ
ตอนนั้นพี่จะกำลังจะดิส
โอเบียก็ไม่ได้คอมแม็กมา เดี๋ยว
มันมาถึงบ้านแทงแล้ว
บ้านแทงเต็มเลยบ้านแทงเต็มเลยเพื่อน
พี่เคดิสพี่เคดิส
พี่เคพี่เคลงมาพี่เคลงมา
บ้านแทงเต็มเลย
เจ็ดแม่
หลังหลังหลังโค้ดแล้วนะ
เดี๋ยวพี่เบียร์
อ่ากำลังจะลงมาเปิดเลย ได้นะว่ะ
มันจะดิสกันหมดแล้ว
เออเผื่อทันจะได้
ใครไม่ดิสมาเจอกันในโพส ไปไปไปใครอิ่มไปเลยเข้าโพสแล้ว เราค่อย
ทำหลังโค้ดเต็มเลย
มา รีบเข้าโพสมาลง
เอ็มสองร้อยแตก เอ็มสองร้อยแตก เอ็มสองพี่เบียร์เร็วตายอีกตายอีก ตายอีกตายอีกตายอีก ตายอีกตายอีกตายอีก เหลือตัวเดียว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 มันนอนดิมันนอนดิ
สองตัวสองตัวสองตัว
มันเก็บไม่ได้พี่เบียร์
มันเก็บไม่ได้
เฮ้ยเก็บให้
พี่เบียร์อย่ารีบ
ตาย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 
เออพี่เบียร์เอาให้หมดคนไฟ
โอ้ไม่ได้
เหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
มาดูดิดูมันดิ
ไม่ได้ไม่ได้มันไปแล้วมันนอนดิไปแล้ว
ไม่
มีเก็บของอยู่นะ
ดูมากจัดเลยเนี่ยโอ้ แม่งโรยมาถูกที่ได้ไงวะไอ้เหี้ย อันนี้อยู่ตรงอยู่ตรงไอ้บังเกอร์ไอ้ตรงโลไม้ ระวัง ไปทันเอามันมาบ้าเอามันดิ เย็ดแม่แม่งโรยมายิง
โอ้โห
พี่วาย
ตัวสองตัวสองตัวไม่ได้
เซิร์ฟจะปิดแล้วครับ
ตัวนี่
เอาสองตัวเหรอโอ้โห วิ่งมาตายโง่เลย
บ้านดำเข้าสามตัว
บนบ้านตัวหนึ่งหลังบ้านตัวหนึ่งไอ้เนี่ย
ไว้ไว้
มาดิ เกิดเยอะนะหินสามเกิดเยอะ
อะไรปะนั่นนะ
ไอ้บอสเอ้ยไม่ตายไม่ตายสองตัวสองตัวรอได้เฮ้ยโอ้โอ้โห
อะไรวะ
ขึ้นบ้านกู
ตายเลย ยังอยู่นะตูน โอ้โห ไอ้ไอ้ไอ้หลังบ้านแดง ไอ้รถไอ้รถตัวเดียว วันนี้โคตรมึนเลยวะ
เอาไม่
ต้นไหนอ่ะเรามาลงมาช่วยเนี่ย
กับสองเนี่ย
มาละรับรับแม็กรับยามาละ
ยาหมดเลย
ต้องเล่น เอ็ม โฟร์ ไว้ หลังบ้านตัวหนึ่ง
ข้างบ้านหลังบ้าน
ให้พี่นุ๊กช่วยเดี๋ยวพี่เคลียร์มันอยู่ไหนตอนนี้บ้านแดงมีปะ
ขาว
มีมี
แค่
บ้านขาวด้วยพี่วะ
ดูแม่งลงตัวมาดิไอ้เหี้ยลงแต่ตัวเปล่าไอ้เหี้ย เหม็นสาบจัดเลยพวกนี้
เฮ้ย
ตูดรูเตี๋ยวอะดิ
แต่เข้าตัว
ถ้าเราจะเก็บของเข้าคลังเราต้องไปโนดรอปเว้ยแล้วเราก็ไปหยอด
โอ้แคนแคนเกิดแคนเกิดหลังมันหลังมันแดงอ่ะ
มาแล้วเสียห้าสิบ
จะไม่กลับจะไม่กลับมา
พี่เบียร์หลังเข้า
พี่เบียร์มันจะปาดผมอ่ะ
เดี๋ยวผมยิงให้
โจ๊กลงมาเด็กโจ๊ก
ตายตายตาย
เฮ้ยไอ้นี่
ไม้นอนตัวนึงพี่บอกว่าไม้นอนตัวนึงเข้าใต้ไปแล้ว
เข้ายังเข้ายังเลยลงไปเจอไปเลย
อย่าอย่าลุยอย่าลุย
จนจนพออย่าลอยอย่าลอย
ข้างหน้าตำรวจ
เวลาไปแลกกับแซม
เฮ้ยล่างตำรวจเข้าห้องเล็กโบบ้าข้างหน้านี่
ต้องเหลี่ยมต้องสามเหลี่ยม
User left your channel.
สามเหลี่ยมฟลอริดา
ไม่มีโล่เลยกูพี่พี่พี่ผมยอมแล้วพี่อย่าอย่าทำ
เต็มกระดิ่งแน่นอน
อยู่หน้าพี่เลยห้องหน้าห้องกลาง
อุ้ยตกใจตรงนั้นนี่
เจ็บตีนแตกไอ้เหี้ย
มันเข้าแดงหนึ่งแล้ว
เข้าบ้านนะ
เฮ้ย
มันมันวิ่งมาหาแซมละหน้า
ตายเลยพี่
เฮ้ยโดนจากไหนวะอ๋อโดนที่สองตัวสองตัวตัวหนึ่ง
ผมไม่ตายได้ไงวะ
ไม่มีโลก
หนีมันเห็นต้องกะหรี่มันหนีมันหนีมันหนีไปแดงหนึ่ง
กดกดกดมันกดมันนี่โคตรเต็ม
แม็กหมดแม็กหมด
อีเต็ม
เป็นเรื่องเป็นเรื่อง
กินข้าวเช้ามาป้าบูบ้า
บ้านฟอนเนี่ย
ไม่อ่านหมดแล้ว
กำลังไปครับ
ตาย
หมดปะ
หมด
แม็กหมดไอ้เหี้ย
ไอ้ที่นี่เหมือนช่วยเพื่อนไม่ได้เลยไอ้ที่ตัวนี้
หลังบ้านเอาเอาเอาไอ้หนุ่มเอาเอ้ยมันเก็บของฟรีบนตำรวจเอ้าเพื่อนฝั่งตัวตำรวจตายเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เราดันมาไม่ดูดูเพื่อน
ไม่เสียงอะไรวะ
ห่านมึงไอ้เหี้ย
กลับ
ชุดเต็มบ้านปิงตัว
มีคณะอยู่ก็เผาแม่ง
ตัดคณะห่านย่างดิสแล้วมั้งไอ้เหี้ยตำรวจ
ย่าง
ตำรวจละลำหมดเลย
เฮ้ยตำรวจประมาณโอ้ยหลายตัวตำรวจเยอะตำรวจเยอะสามสี่ตัวเลยชุดเต็มทุกตัวเลย
อะจ๊ะเอ๋กูสวนหลับนะกูบอกเลย
มาดักเหลี่ยม
ซ้ายเลยซ้ายเลย
เอาตายปะ
เฮ้ยไม่ตาย
เหลี่ยมซ้ายพี่เบียร์ต้องเข้าห้องยาว
เฮ้ยล่างห้องมีโอ้โหเย็นแม่ตกใจเลย
วิ่งได้นะหนุ่มเดี๋ยวล็อกให้
ไปพี่ช่วย
โอเค
ไปพี่แดงมันจะปาดหน้าห้องยาว
ไปเดี๋ยวบนเราข้ามรวด
อาสโตจาโม
แกลงแกลง
กูอย่าข้ามไปไหวเฮ้ย
ตายตายตำรวจตายสวยเก่งมาก
ใต้ตีนใต้ตีนพี่
ดุดเดียวแบบโรนโด
ตัวทีเข้าแล้วนะจะขึ้นตัวทีแล้ว
ฮอสามตัวนะฮอ
เป็นเรื่องแล้วกู
สามตัวเลย
ตัวทีสาม
จะจัดให้ตรงฮอ
หลังห้องเล็กโอเคโอเคไม้นอนสามตัวเลย
ฮอฮอห้าตัวแล้ว
โอเคครับไปเลย
ยังไม่ยิงกันด้วย
ราคาตัวทีมี
เดี๋ยวจัดให้สวยๆฮอกระสอบทรายเฮ้ยจะตาย
เจ็บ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 
อุ้ย
ตาย
เอาไม้นอนไม้นอนเห็นหรอ
ราคาตัวทีตัวนึง
ไม้นอนตายหนึ่ง
มันมันพลิกซ้ายพลิกซ้ายพลิกซ้าย
ไป
ไปขวาแล้วไปขวาแล้ว
ไอ้นอนมันตายยังวะ
เฮ้ยกูขอกูโดนเลย
มาดิสัตว์บอกว่าเอ้ยฮอเข้าตัวหนึ่ง
จะตายพี่ว่า
ฮอตายฮอตาย
จะตายแล้ว
บนตัวทีบนตัวทีบนตัวทีมันอยู่ตรง
กดกดหลังคาตำรวจได้ปะ
ตัวทีซอยนึง
เฮ้ยพี่เหลือเก้านัดว่ะ
ตายเหี้ยเว้ย
ฮันนี่อยู่สปริงฮันนี่อยู่สปริง
ตัวทีตายยัง
ยังยังอยู่บนหลังคาเออลงไปแล้วมั้งไปไหนแล้วปะ
มานี่ดีสัตว์ไป
สปริงฮันนี่สปริงฮันนี่
เว้งเว้ง
หนึ่งสองสาม
เจ็บเจ็บเจ็บสาหัส
ไปไปพี่ล็อกให้เจ็บมากน้อง
มากปะเดี๋ยวนี้
เจ็บมากน้อง
เอ้ยมันจะดันสองชั้นหลังคาบ้านแดงมีตัวนึง
เฮ้ยมันข้ามมาแล้วมันข้ามมาสองชั้นแล้ว
ล็อกกะหรี่ตัวนึง
ตรงโต๊ะข้างบนนี้เลยบ้า
ไม่ถอยไม่ถอยบอกบอกให้รู้นะ
ฮะ
บ้ายิงทีบ้ายิงทีดันดันไปช่วยหน่อย
เฮ้ย
โดนฝ่ายิงอ่ะ
แซมหน้าบ้านแซมตายตายตายแซมตายตาย
ล่องกะหรี่ล่อง
เฮ้ยฮัลโหลน่าเจอแชมป์น่าเจอ
ล่องกะหรี่จะได้ล่องกะหรี่จะได้ล่องกะหรี่จะได้
เอาไปเอาไปเช็คขอเช็ครุ่นหน่อย
บ้านน่าเจอบ้านน่าเจอ
ตายตายว่าตายตาย
หลังหลัง
หลังมาแดงหลังมาแดงขอเช็ครุ่นหน่อยขอเช็ครุ่นหน่อยตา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 ยเช็ครุ่นหน่อยได้หลังหลัง
เฮียไม่ยิงกูชุดเดียวตัวนี้
แก้ให้
Buddy left your channel.
แล้วเราเจอกันใหม่เนาะเดี๋ยวแก้ให้เดี๋ยวแก้ให้
เอ้ยอันนี้ไม่แค่อะไร
ใช่ใช่ใช่
ขอเช็ครุ่นหน่อยพี่
วิ่งมาเต็มเลย
ตายปะ
กูตาย
ตายตาย
โอ้ไม่ตาย
เอ้ยบ้านสองชั้น
ไม่ตายโอ้ผมนี่
ตายพีดีมาอีก
เกินหรอ
ตายตายแล้วตายแล้ว
หน้าบ้านมาปะ
เขาให้เขาให้หลังบ้านเขาให้เจ็บมากหลังบ้านตายหลังบ้านตายล่องหลีกตัวนึงแล้วก็ใต้
บนหลังคาบ้านแดงมีป่ะ
ไม่มี
ไม่มีไม่เอ้ยหน้าหน้าผมมาอีกตัวพี่เหรอ
เจ็บมากเบียร์หน้าบ้านจะหน้าบ้านจะปาด
ไม่ได้ล็อกหน้าบ้านให้สองชั้น
โอเคโอเค
บ้านแดงใช่ปะ
เออหน้าหน้าบ้านบ้านแดงล็อกอะ
โอ้โหอะไรอะโล่อะ
กูจะเล่นหน้าบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นหลังคาให้
รับแป๊บรับแป๊บรับแป๊บ
แป๊บนึงแป๊บนึง
แต่มีอะไรตั้งตียังเนี่ย
ยังยัง
รับรับตียัง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
หลังบ้านตัวนึง
โอ้ไม่ตายวะ
หลังบ้านหลังบ้าน
ตายตายไอ้มาวินตาย
ตัวนึงตัวนึงโอ้โหเกิดเยอะจัดเลยขอยาเล่นก่อนนะ
ตายตายหลังบ้านตายหนึ่งตายสองตายสอง
ตายตายตายไอ้หลังบ้านมาหลังบ้านมา
ว่า
ขอขอยืม
ไม่ขอยาขอโลโลยาเล่นหน่อย
แป๊บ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 เดี๋ยวพี่ใส่
Buddy was moved to your channel.
มีข่าวเลย
เฮ้ยมัน
เฮ้ยต้นไม้หลังบ้านมี
เฮ้ยมันอ้อมมันอ้อมสองชั้นแล้ว
ต้นไม้ล็อกกะเหลี่ยต้นไม้ล็อกกะเหลี่ย
ได้ละ
เอ้า
เดี๋ยวเขาให้
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้นะ
รู้ป่ะ
ไม่ไม่ไม่ผมบอกพี่รับตีนานแล้ว
มันวิ่งไปทางโน้นละเอ้ยหน้าพี่ฟองเลย
ตาย
เอ้าเหี้ยเกือบ
เอ้าเฮ้ยมันมันวิ่งมาหาเองตัวนึงเบียร์
ไหน
ฝ่ามือฝ่ามือฝ่ามือ
เบียร์ซ้ายซ้ายซ้ายตามหนึ่งสามเออ
เฮ้ยหน้าบ้านมีครับหน้าบ้านมี
เอาดิ
เบียร์เบียร์เล่นเล่นซ้ายไว้
เอาดิกูบอกให้มึงวัดไอ้สัส
สวย
เฮ้ยโอ้โห
ตาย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 
แม่งตั้งโล่ก็ไม่ขึ้นเอ้ย
ใครมาหลังบ้านวะ
สองชั้นก็ตัวนึง
เข้าตรงไหนเบียร์
ตายหลังบ้านตาย
เข้าเข้าข้างในบ้านเลยตอนตอนตั้งอ่ะมัน
ระวัง
อะไรยิงกูตรงไหนวะ
พี่ถังโล่ให้พี่ถังโล่
ข้างในอยู่ไหนวะ
บ้าบ้าบ้า
ตรงนี้เลยทนายอ่ะ
ตั้งตู้แล้วเอาเอาเลยปะเอาเลยปะ
มามาเดี๋ยวพี่ดัน
พี่ถังโล่ให้ได้ไม่ได้ทำ
โดนไฟยิง
ใส่โล่ละ
ตายหนึ่งแซม
ร้านที่ผมหน้ามือเลยกลัวอะไรพี่บาเจนตายตาย
พี่ตายพี่ตาย
เฮ้ยมันเฮ้ยมันฉีกปาด
พี่บาพี่บาอยู่บนเขาหินหนึ่งพี่บา
เกียร์ถังโล่ให้เอา
ติดโล่เอ้ย
ตายหนึ่งแซม
ถังโล่
มีโล่ไม่มีโล่
ไหนมันอยู่ไหนวะ
เขาหินหนึ่งเขาหินหนึ่งเขาหินหนึ่ง
โบบ้าพี่จะตาย
ตาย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 หนึ่ง
ไม่ของบอสอีกก็บอกนะพี่ อันนี้ของผม
โบบ้ามันปาดฝั่งนี้โบบ้า
ไม่ของบอสอะไรผม
ไปสวยพี่ไปสวย
เฮ้ยมาเก็บมามาเก็บมาเก็บไอ้นี่หน่อยบอสเปอร์เซ็นต์หน่อยฮัลโหล
เดี๋ยวพี่พี่พี่บอสตายไหนบอส
ทิ้งมาทิ้งมาเจ็ดเคทิ้งมาเจ็ดเคทิ้งมา
ผมเก็บผมเก็บ
ตั้งตู้ตั้งตู้แล้วเก็บ
ทิ้งมาที่เจ็ดเค
ตั้งตู้เก็บไปเลยตั้งตู้
เอ้าแล้วไม่ทิ้งมา
ผมเก็บสไนดิสเลยอ่ะ
โอ้ผมโอ้ทิ้งมา
โบบ้าพี่ขอเก็บยาไป
ไม่ไม่น่าเก็บดิสเลยพี่เราคุมได้ไงเมื่อกี้มันเสียคนไปสองคนฟรีนะเว้ย
ตั้งตัวดีใครอ่ะพี่น้อยตั้งตัวดิ
ไอ้แซมเอาตู้พี่ตั้งดิแซม
ซ้ายมันยิงอ่ะพี่เบียร์
มึงฟังดิมึงฟังดิมึงเกิดมามึงขึ้นหินหนึ่งเลยมันอยู่ตรงต้นไม้หินหนึ่ง
ไม่พี่เอเขาหลังกันดิพี่
ใครตั้งตัว
ไม่ต้องไม่ต้องรอพี่เคไม่พี่เอดิไปแล้วก็ดิไปเลย
หน้ามาแล้วพี่
ฮัลโหลฮัลโหลกระเป๋าเฮ้ยครับใครตั้งตู้มาเก็บกระเป๋าหน่อย
โอ้โหเต็ม
บ้าจะตาย
เจอเจออะไรแล้วเจออะไรแล้ว
เต็มปิงหลุดเต็ม
เอาใครตั้ง
ปิงเลย
มาที่สองบอกแล้วโดน
เต็ม
จะตายจะตาย
ปิง
ตายตายหนึ่งบ้าตายหนึ่ง
พี่เบียร์ต้องปาดขวาปาดซ้ายไม่ได้พี่เบียร์
เฮ้ยท่านวิ่งเข้าไปเลยใคร
ตายตาย
คนที่โดนสไนก่อนบ้า
เอกราชดันไปเอกราชดันไป
ได้ตายอีก
เอาตายกู
โอ้ยไอ้เหี้ยเราโคตรนัวใหม่กันนะ
โอ้ทนายเก็บตู้ไปแล้ว
พี่เคเก็บก่อนพี่เคเก็บก่อน
เอาสไนเก็บก่อนเล่นกลก่อนไหม
แต่ถ้าปิงสองตัวนะ
ก่อนหัว
เอกราชไปนู่นอะไรฟรีเลยเอกราช
ผมไม่เห็นผลแล้ว
พอตายแล้ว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 
ทำไมมึงต่อยเป็นบ้านปิงมันเข้ามาง่ายขนาดนั้นเลยวะไอ้เหี้ย
เว้ยยาหมด
แซมยัดไปแล้ว
เก็บมาเก็บมาพี่แซมเก็บมา
ตายตาย
เฮ้ยแม็กแม็กแม็กเอฟพีดีป่ะ
เกิดมารีบเกิดมารีบเกิดมาอย่าบ่นรีบเกิดมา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 
แป้งหมดโอ้ยาหมดด้วย
มาที่ผมพี่มาที่ผมอยู่ที่ผม
สี่สิบกว่าอัน
ใช่ใช่มา
โลแกนมียาป่ะโลแกน
แซมเก็บของแซมเก็บของพี่กับของบอสอะยัดตู้ไว้หมดเลยแซม
ขวามาโลแกนหน้ามืดโลแกนปั๊มยาหน่อยโลแกน
เก็บไว้ของจำเป็นมา
ปั๊มยาหน่อยโลแกน
เฮ้ยเอา
ตายตายตาย
พี่เบียร์พี่เบียร์ปั๊มยาผมหน่อยพี่เบียร์เออสวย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 
เกือบตายแล้วทนาย
ฟังผมนะสไนอ่ะอยู่หินตุ๊ดกับหินหนึ่งอยากแล้วก็บอก
อันนี้เต็นท์เคลียร์ยังอ่ะเต็นท์เนี่ย
เต็นท์เคลียร์แล้วเต็นท์เคลียร์แล้ว
ให้เต็นท์โพสอ่ะไอ้เหี้ยคนเมื่อกี้มันดันมาลูดอยู่นะ
ตาย
แซมอยู่ไหนแซมแซมเอา